วันนี้นะคะเราจะมาทำกะหรี่ปั๊บไส้ไก่และไส้ถั่วกันค่ะ วิธีทำไส้ไก่นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่สามเกลอ ลงไปผัดให้หอมนะคะ จากนั้นใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ผัดจนหอมใหญ่อ่อนตัวลง ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เนื้อไก่สับลงไปผัดพอสุกนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาลทราย ผงกะหรี่ มันฝรั่ง ผัดต่อไปจนสุกและแห้งค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ วิธีทำไส้ถั่วนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมัน ตามด้วยหอมแดงนะคะ ใส่ถั่วที่เรานึ่งนะคะ แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียด จากนั้นใส่น้ำตาลทราย พริกไทย เกลือ กวนต่อไปจนมีลักษณะแห้งและไม่ติดกระทะค่ะ วิธีทำแป้งชั้นนอกนะคะ นำแป้งมาร่อนในตะแกรงนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำปูนใส น้ำมันพืช นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกัน และไม่ติดขอบอ่างผสมค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ วิธีทำแป้งชั้นในนะคะ นำแป้งมาร่อนในตะแกรง เติมน้ำมันพืชลงไป นวดให้พอเข้ากันค่ะ วิธีปั้นตัวกะหรี่ปั๊บนะคะ แบ่งแป้งชั้นนอกตัดเป็นก้อนขนาด 30 กรัม พักไว้ แบ่งแป้งชั้นในตัดเป็นก้อนขนาด 15 กรัม พักไว้ นำแป้งชั้นนอกที่ตัดไว้นะคะ แผ่ออก จากนั้นใส่แป้งชั้นในลงไปบริเวณกึ่งกลางนะคะ และห่อแป้งให้มิดค่ะ ใช้ไม้คลึงแป้งให้แบนค่ะ ม้วนจากขอบด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ เวลาม้วนควรดึงแป้งให้แน่นค่ะ จากนั้นกลับด้านนะคะ ใช้ไม้คลึงแป้งอีกหนึ่งครั้ง และม้วนจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ แป้งที่เราได้นะคะนำมาตัดขนาดประมาณ 10 กรัมค่ะ นำแป้งที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาคลึงด้วยไม้คลึงอีกหนึ่งครั้งค่ะ เวลาคลึงนะคะ ไม่ควรคลึงให้ขอบบางเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้เวลาจับจีบแล้วจีบจะไม่สวยค่ะ นำไส้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปในแป้งที่เราคลึงเมื่อสักครู่นี้ พับแป้งลงไปเก็บมุมให้มิดนะคะ เพื่อป้องกันไส้ไหลออกมาค่ะ จากนั้นก็จับจีบได้เลยค่ะ ขั้นตอนการทอดค่ะ การทอดควรใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะในการทอด ทอดจนมีสีเหลืองทองค่ะ ก็จะได้กะหรี่ปั๊บไส้ไก่และไส้ถั่วค่ะ